อวด combo EP 2สำหรับน้องๆที่รอ EP นี้ พี่ก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับน้องๆเรามาดูกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งของ EP นี้กัน โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะขึ้นอยู่กับความโหดความต่อเนื่อง และความยากของท่านั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ร้ายด้วย คนที่หนึ่งมา คนนี้ก็คือโซนิกนะ ปาดก่อน 1 2 3 แล้วตามด้วย skill 3 นั่นเองนะครับผม แล้วก็ M1 ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 2 ปาดด้วย skill 1ครับผม dash แล้วก็น่าจะปิดด้วย skill 4 นั่นเอง จัดว่าโหดใช้ได้เลยครับผมสำหรับน้องคนนี้นะ คนถัดไปมาครับผม จังหวะนี้เปิด 1 2 3 loop แล้วก็ต่อย dash นะครับผมต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้นเหยียบนะครับผม ต่อยอีกงัด twist combo โอ้สุดยอด งัดขึ้นฟ้านะครับผมตามด้วย skill 1นะ จังหวะนี้โตเกียว combo ปิดไปเลยฮะผมโอ้โหจังหวะนี้ คนนี้คือแชมป์เก่านะพี่ขออนุญาตไม่ให้นะ คนนี้นะ แต่ว่าพี่ลงคลิปให้ เราก็ไปต่อคนถัดไปได้เลยนะผมนะ คนนี้คือเล่นไซตามะนะ เปิดด้วย skill 2เองนะครับผมต่อย 1 2 3 งัด แล้วก็ตบครับผม dash นะ จังหวะนี้ 1 2 3 ทุบพื้น งัดขึ้นด้วย skill 4นะครับผม ต่อย 1 2 3 แล้วก็ปิดไปเลยนะ จังหวะนี้เรียบร้อย ใช้ได้ คนที่ 4 นะครับผมต่อย 1 2 3 งัด แล้วก็วนตบนะครับผมตามด้วย skill 2นะจังหวะนี้กระบองเหล็กทุบ 1 2 3 ทุบลงพื้นอีกครั้งนะครับผมตามด้วย skill 4 นะ งัดแล้วก็ปัดนะครับผมจังหวะนี้ dash ตามนะ 1 2 3 แล้วก็งัดขึ้นฟ้าตบลงมาด้วย skill 3 ทุบ 1 2 3 แล้วก็ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 1นะครับผมจังหวะนี้งัดแล้วก็ตามด้วย skill 2 ปิดฉากสวยงามครับผมเรียบร้อยนะโอ้โห คนที่ 5 นะ จังหวะนี้กาโร่ต่อย 1 2 3 dash ออกแล้วก็ dash เข้าอีก 1 ครั้งครับผมเหยียบแล้วก็ต่อย 1 2 3 งัดขึ้นฟ้าตามด้วย skill 2 ลากไปตบนะครับผมจังหวะนี้ งัดต่อครับผม dash ต่อย 1 2 3 แล้วก็งัดขึ้นฟ้าอีกตามด้วย skill 1นะครับผมจังหวะนี้ dash ต่อย 1 2 3 เรียบร้อย คนที่ 6 นะครับผมต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้น ปัดด้วย skill 1ตามด้วย skill 3ทุบแบบหล่อๆตามไปตบครับผมจังหวะนี้ 1 2 3 แล้วก็ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 4 งัดไปด้านขวาแล้วก็ตามด้วย skill 2 นั่นเอง ทุบครับผมจังหวะนี้ตามด้วย M1 ทุบลงพื้นอีกครั้งนะครับผมงัดตามด้วย skill 1โอ้โห finish ไปเลย คนที่ 7 ครับผมคนนี้นะเล่นโซนิกนั่นเอง dash ไปต่อย 1 2 3 ปัดด้วย skill 3ครับผมจังหวะนี้ M1 1 2 3 ทุบลงพื้นนะครับผมจังหวะนี้ตามด้วย skill 2แล้วก็ ทุบลงพื้นอีกครั้งนะปา damage skill 4ไปแล้วก็ dash มาฟัน 1 2 3 ทุบแล้วก็ปาดอีกครั้งนะครับผม dash มาฟันเรียบร้อยครับผม มาครับผมจังหวะนี้คนที่ 8 แล้วนะ ต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้น ปัดขึ้นฟ้าแล้วก็ตามด้วย skill 2นะผมจังหวะนี้ต่อย 1 2 3 แล้วก็งัดแล้วก็ตบ แต่ตามนะผมจังหวะนี้ 1 2 3 งัดแล้วก็ปิดด้วย skill 1คนที่ 9นะครับผมจังหวะนี้เล่นไซตามะนะ เปิดด้วย skill 3นะครับผม dash ตามต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้นนะครับผมตามด้วย skill 2ทุบอีกที แล้วก็งัดนะครับผมจังหวะนี้ต่อย 1 2 3 ตบ งัดขึ้นฟ้าแล้วก็ปิดด้วย skill 1คนที่ 10ครับผมจังหวะนี้มา คนนี้ก็เฮ้ยเล่นตัวใหม่ว่ะอะตอมิกซามูไร ปาด skill 2นะครับผมจังหวะนี้แต่ตามแล้วก็ปาด 1 2 3 ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 1อย่างแรง ตบไม่โดนนะ 1 2 3ทุบลงพื้นอีกครั้ง โอ้โห คนที่ 11 นะผมจังหวะนี้ มา คนนี้ก็อะตอมิกซามูไรเหมือนกันนะ ปาดแล้วก็ 1 2 3 ทุบลงพื้น ปาดด้วย skill 1ก่อนนะ คนนี้นะ 1 2 3 ทุบลงพื้นอีกครั้งนะครับผมแล้วก็งัดขึ้นมาด้วย skill 2นั่นเองนะ dash ตาม1 2 3 ทุบลงพื้นอีกครั้ง โอ้สวยทำดีทำดี โอเคครับผมคนนี้นะ แล้วก็ไปกันต่อคนที่ 12 นะครับผมคนนี้เล่นโซนิกนะครับผมจังหวะนี้ต่อย 1 2 3 แล้วก็ปาดด้วย skill 3 ตามด้วย M1 นะครับผมจังหวะนี้ งัดขึ้นฟ้ายัดระเบิด skill 4 ปาด skill 1นะครับผมจังหวะนี้ต่อย 1 2 3 แล้วก็ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 2นั่นเองนะโอ้โห คนที่ 13 นะจังหวะนี้เล่นกาโร่นะครับผม twist combo ต่อย 1 2 3 แล้วทุบลงพื้นก่อนครับผมเหยียบแล้วก็งัดจังหวะนี้ แล้วก็ twist combo ต่อ อันนี้น่าจะพลาดนะคนนี้ งัดขึ้นฟ้าตามด้วย skill 1แล้วก็ปิดด้วย skill 2นั่นเองโตเกียว combo อย่างหล่อเท่ไปเลยพี่หนุ่มสุดยอดมากครับผมจังหวะนี้ โอ้โห มี emotion โชว์ด้วย คนที่ 14ครับผมจังหวะนี้นะ คนนี้มี เอฟเฟกต์เสียงด้วย โอ้โห อย่างเท่ เล่นจีนอนนะครับผม เปิด skill 1ตามด้วย skill 2นะ จังหวะนี้ต่อย 1 2 3 แล้วก็ เหยียบด้วย skill 4แล้วก็ปิดไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ สวยมาต่ออีก1 combo นะ ปาด1 skill แล้วก็ตามด้วย skill 2เหมือนเดิมนะผมจังหวะนี้ dash ไปต่อย 1 2 3 แล้วก็ตามด้วย skill 4นะครับผมปิดไปเลยนะคนนี้นะ โอ้อย่างเท่นะ มี emotion โชว์ด้วย1ที มาผมคนถัดไปนะคนที่ 15 แล้วนะครับผมคนนี้เล่นเป็นกระบองเหล็กนั่นเองต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้น เปิดด้วย skill 1นะครับผมจังหวะนี้ dash ตามอ้าวพลาด1ทีนะน้อง แล้วก็ตามด้วย skill 2นะจังหวะนี้ทุบลงพื้น ตามด้วย skill 4นั่นเองนะ งัดขึ้นมาครับผมจังหวะนี้แล้วก็ skill 3ทุบไปเลย 1 2 3 โอเค ปิดด้วย skill 1นะ คนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะน้องๆนะ โอเค คนที่ 16 นะ ไปกันต่อแล้วครับผม คนนี้นะ มาครับผมจังหวะนี้กาโร่เปิดด้วย skill 1นะ dash 1 2 3 dash ทุบครับผมจังหวะนี้เหยียบ skill 3ตามมา dash แล้วก็ต่อย1 2 3มาครับผมเกียวโต combo ทุบลงพื้นนี่ไงล่ะ เหยียบโชว์อีกหนึ่งทีอ่ะเหยียบพลาดนะต่อยแก้เขินไปหนึ่งทีครับผมจังหวะนี้โอ้โห คนที่17นะผมต่อเลยกระบองเหล็กนะผมคนนี้นะต่อย1 2 3ทุบลงพื้นเปิดด้วย skill 1นะครับผมแล้วก็ทุบลงพื้นอีกครั้งนะจังหวะนี้ ปาบตามด้วย skill 3แล้วก็ทุบลงพื้นอีกครั้งตามด้วย skill 4งัดขึ้นมาครับผมจังหวะนี้ dash แล้วก็ปาดด้วย skill 2นั่นเองทุบลงพื้นอีกครั้ง เหยียบอีกครั้งครับผมแล้วก็ปิดด้วย skill 1นะ ช้าไปนิดนึงนะคนนี้นะ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับ combo ทั้ง 17 คนนะเรามาดูกันว่าใครจะได้ที่ 1 ใน EP นี้กันนะครับผมเริ่มเลยคนที่ได้ลำดับที่ 1 ของ EP นี้ก็คือน้องกีตาร์ครับ01นั่นเองก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับน้องกีตาร์ครับนะมาลำดับที่2นะครับผมถัดมาเลยก็คือน้องอันโดเดอร์นั่นเองนะโอเค แล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับผมอันดับที่3นะครับผมได้แก่น้องไอซ์นั่นเอง ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ถูกใจ combo ไหนคนไหนนะครับผมก็คอมเมนต์บอกพี่ไลท์เข้ามาได้เลยถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไลท์ด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า